ร้านของเรานะคะ รับผลิตผ้ากันเปื้อนพิมพ์ลายใส่สีสันจัดเต็มได้ทั้งผืนแบบนี้แล้วค่ะ ทางร้านนะคะ รับขั้นต่ำสามผืนเท่านั้นเองนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ผืนละ สองร้อย บาทค่ะ หรือถ้าลูกค้าเนี่ยสั่ง สิบสอง ผืนขึ้นไป เรามีบริการออกแบบให้ฟรีด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบเต็มตัวเนี่ยจะมีแบบคล้องคออย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบไขว้หลังเนาะ อย่างตัวอย่างที่หนูใส่เนี่ยจะเป็นแบบคล้องคอค่ะ เราจะมีสายปรับเลื่อนให้ได้ด้วยนะคะ ปรับระดับสั้นยาวได้เลยค่ะ แล้วก็มัดเอวแบบนี้นะคะ สายมัดเอวของเราเนี่ยจะใหญ่มากเลยค่ะ คือสามารถที่จะ มัดง่ายนะคะ แล้วก็ดึงออกง่ายนะคะ นี่ คือจะสะดวกต่อการใช้งานของลูกค้ามากเลยค่ะ แล้วก็งานตัดเย็บของเราเนี่ยจะย้ำบริเวณที่เป็นรอยต่อให้นะคะ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ใช้งานได้อย่างยาวนานคงทนเลยค่ะ นี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่างานจะขาดง่ายนะคะ เนื้อผ้าก็ใส่สบายนะคะ เป็นที่โดดเด่นแล้วก็สะดุดตาลูกค้าแน่นอนค่ะ นี่เลย สวยมากเลยนะคะ ทักแชทมาหาเรานะคะ เรายินดีให้บริการตั้งแต่งานออกแบบนะคะ ผลิตออกมาเป็นตัวให้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะส่งให้ถึงมือตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเลยค่ะ ทักแชทมานะคะ